เชอแตมพูลสปาสวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมีชุดดูแลสระว่ายน้ำสำหรับสระว่ายน้ำ INTEX ขนาดเล็กไม่เกิน สิบห้า ฟุตมานำเสนอครับ ปกติแล้วหากคุณลูกค้าซื้อสระรุ่น Easy Set Metal Frame Prism Frame ก็จะพบปัญหาว่าจะมีตะไคร่ขึ้นตามขอบและพื้น ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ด้วยชุดเซตที่จัดให้จะช่วยลดปัญหานี้ไปโดยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำและขัดสระให้เปลืองเวลาครับ ในชุดจะประกอบไปด้วย เครื่องกรองไส้กรอง flow rate สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ลิตรต่อชั่วโมง กระบอกจ่ายคลอรีน คลอรีนเม็ด หนึ่ง กิโลกรัม และเครื่องทำความสะอาดแบบไร้สายชาร์จแบตเตอรี่ โดยวิธีการใช้งานง่ายมากๆครับ เพียงติดตั้งเชื่อมต่อกระบอกจ่ายคลอรีนและเครื่องกรอง เติมคลอรีนเพื่อ feed คลอรีนไปฆ่าเชื้อโรคในสระว่ายน้ำ ช่วยลดปัญหาน้ำขุ่นเขียวและตะไคร่ครับ วิธีการดูแลก็ง่าย เพียงนำตัวกรองมาล้างทำความสะอาดทุกๆ ห้า วันหรือ หนึ่ง อาทิตย์ เพื่อป้องกันการอุดตันของตัวกรองครับ ในชุดจะมีเครื่องทำความสะอาดสระว่ายน้ำแบบไร้สายมาให้ด้วยครับ วิธีการใช้งานคือง่ายมากครับ เพียงชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม และเปิดเครื่องนำลงน้ำเพื่อดูดทำความสะอาดสิ่งสกปรกต่างๆ เช่น ใบไม้ เศษตะกอน เศษหิน ทราย กรวดต่างๆ ได้ง่ายมากๆครับ ใช้เสร็จก็นำมาล้างทำความสะอาด และทิ้งเครื่องให้แห้งเพื่อชาร์จแบตครับ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจชุดดูแลสระว่ายน้ำที่ตอบโจทย์การใช้งานง่ายๆแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามทีมงานได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สวัสดีครับ